ใบโอเคค่ะใบโอเคจริงก็อย่างที่เขาสั่งไปเมื่อวานนั่นแหละค่ะก็ ก็ก็อย่างทางใบเนี่ยก็ไม่ได้มีปัญหาอะไรกับคุณแม่เลยแล้วก็
อืม
แล้วก็รับรับทราบปัญหานี้มาสักระยะหนึ่งแล้วก็เลยไม่ได้ไม่ได้มีปัญหาอะไรแล้วก็เข้าใจค่ะค่อนข้างเข้าใจทุกอย่างเลย
จริงๆตอนเห็นข่าวใบตกใจไหม
ตอนเห็นข่าวไม่ค่อยตกใจแล้วค่ะเพราะว่าคือก็รับทราบอย่างที่บอกรับทราบปัญหาเนี้ยมาสักระยะหนึ่งก่อนที่ข่าวนี้จะออกแล้วก็เลยก็เข้าใจว่ามันก็น่าจะเป็นแบบนี้แล้วค่ะ
มันมีได้คุยกับนายไหมฮะว่าว่าแบบเอ้ยมันมีเรื่องนี้อะไรอย่างเงี้ยหรือให้กำลังใจกันยังไง
ก็คุยค่ะก็เท่าที่เท่าเราก็ support เขาเท่าที่ระยะทางของเราเราทำได้ระยะระหว่างเรากับครอบครัวเราก็ให้เกียรติครอบครัวด้วยนะเพราะว่าเรื่องครอบครัวก็ sensitive อะไรเงี้ยเราก็ในส่วนที่เราทำได้เราก็ทำทุกอย่าง
เอออะไร
ไปก่อนนั้นมันมีนอยนะแบบว่าเพราะว่ากระแสต่างๆก็มาเยอะแยะมากมายหลายทางเรานอยบ้างไหม
อืมไม่ได้นอยเรื่องกระแสค่ะแต่ว่าจะเป็นความรู้สึกที่เครียดเวลาเป็นห่วงตัวเขากับแม่มากกว่า
ตัวเฟิร์นเองได้ไปคุยกับแม่ไหม
จริงๆคนคุยกับก่อนที่จะเกิดเรื่องก็คุยกับคุณแม่ตลอดนะคะก็มีเข้าไปหาทานข้าวแล้วก็ก็จะส่งผลไม้อะไรเงี้ยโดยปกติของหนูอยู่แล้วแต่พอวันที่วันที่มีข่าวเนี่ยก็เข้าไปหาคุณแม่เหมือนกันแต่ว่าก็ยังไม่ได้เจอ
เออกับเรื่อง
หลังเกิดหลังเกิดเรื่องนี้ได้คุยกับแม่แม่แม่หนูยัง
เข้าไปหามาค่ะแต่ว่ายังยังไม่ได้เจอยังไม่
ก็คุยกับแม่ไปแล้ว
กับเรื่องที่มันเลย
ได้เจอ
อ๋อไม่ได้เจอ
เถิดของชาวเน็ตที่คิดไปไกลว่า
กลายเป็นว่าน้องนายติดแฟน
น้องนายติดแฟนแม่โกรธอะไรเงี้ยมัน
ก็คือด้วยความที่มันมันไม่จริงเลยเนาะเราก็เลยไม่ได้เดือดเนื้อร้อนใจอะไรเพราะว่าก็คงไม่ติดแฟนส่วนใหญ่ติดงานกันทั้งคู่ทั้งหนูทั้งเขาแล้วก็เป็นชีวิตตั้งแต่รู้จักกันมาก็ต่างคนต่างทำงานหนักมาแต่ไหนแต่ไรแล้วค่ะเวลาเจอกันก็นับชั่วโมงได้ก็เลยไม่ได้รู้สึกว่าอะไรแล้วก็โดยส่วนตัวเฟิร์นนะเฟิร์นรู้สึกว่า
เออ
priority หรือว่าแบบ สิ่งที่นายเขาให้สำคัญอันดับแรกในชีวิตเป็นแม่เสมอตั้งแต่เราเป็นเพื่อนกันจนถึงวันนี้ก็เลยรู้สึกว่าอะไรที่มันไม่จริงมันไม่ใช่เดี๋ยวมันก็จะผ่านไป
อ่าจริงๆเดือนหนึ่งเราก็ไม่ได้เจอกันบ่อยใช่ไหม
เราไม่สบายใจ
ไม่บ่อยไม่บ่อยเลยเราทำงานกันเยอะมากแล้วก็ไหนจะทุกคนก็มีเส้นชีวิตของตัวเองเนาะเฟิร์น
เฟิร์นเออ
เออ
ก็มีไอ้ชาวแก๊งชาวเพื่อนอีกอะไรเงี้ย
เออ เออ
มันเหมือนเป็นพอมันเป็นเพื่อนกันมามันเห็นชีวิตกันมานานแล้วก็เป็นความเข้าใจมากกว่า
เฟิร์นไม่สบายใจตรงไหนไหมกับเรื่องเนี้ย
ไม่จริงๆเฟิร์นไม่ค่อยนะคะเป็นแค่เป็นห่วงแต่ว่าไม่ไม่ได้ไม่สบายใจแล้วก็ไม่ได้ทุกข์ใจขนาดนั้นแล้วก็เข้าใจทุกทุกกระแสทุกความเป็นห่วงด้วยก็เลย
ไปจริงพอหลาย ๆ คนมองว่าเหมือนความรักของเราครั้งเนี้ยมันมีส่วนในทำให้ทำให้คุณแม่เป็นแบบนี้อะไรอย่างเงี้ยเราเรามองเรื่องนี้
อืมถือว่าไม่เลยนะคะเฟิร์นว่าความรักเป็นส่วนที่สำคัญที่จะช่วยให้ทุกอย่างผ่านพ้นไปได้ดีมากกว่า
เออเห็นนายบอกว่าไปก็คือเข้าใจทุกอย่างแล้วก็เหมือนเป็นคนที่ให้กำลังใจพลังบวกกับเขาด้วยซ้ำอะไรอย่างเงี้ย
ก็คือเราพอเรามันเริ่มจากความเข้าใจเนาะแล้วก็อยู่บนความหวังดีที่มันมีมาตลอดมันก็จะคอยคอย support แล้วก็ด้วยความที่ฝั่งเฟิร์นก็ไม่ใช่เฟิร์นคนเดียวทั้งยายทั้งใครก็จะเป็นคนเงี้ยเออไม่เป็นไรช่วยกันประคองกันอะไรเงี้ยบรรยากาศมันก็เลยค่อนข้างสบายแล้วก็ ก็ไม่อยากให้เขาเครียดด้วยค่ะ
อย่างอย่างพอได้ทราบว่าคุณแม่ป่วยทางเฟิร์นทางทีมงานเราได้มีการช่วยกันยังไงบ้างช่วยเยียวยาจิตใจคุณแม่ยังไงบ้าง
ก็อย่างแรกเลยเราเคารพ space ก่อนค่ะ space ของครอบครัวเขาระยะของครอบครัวเขาเราก็อยู่ในที่ที่เราสามารถทำได้ช่วยเหลือได้ support ได้แล้วก็สุดท้ายก็เคารพเวลาค่ะการให้เวลามันสำคัญที่สุดแล้วก็
อืม อืม อืม
ก็แค่เข้าใจ
พอมันเจอข่าวแรงๆอย่างเงี้ยเฟิร์นมันมันไม่กระทบกับจิตใจเราเลยใช่ไหมคือมันเราค่อนข้างแบบเข้มแข็งมาก
คือใช่ค่ะเพราะคนรู้สึกว่าข่าวหรืออะไรก็เป็นเพราะว่าทุกคนยังไม่รู้ว่ามันเกิดอะไรขึ้นแล้วก็เราเห็นอยู่ว่าอย่างนายเนี่ยเขาพยายามแค่ไหนตั้งใจแค่ไหนแล้วก็รู้ว่ามันเป็นเรื่องที่เรื่องที่ไม่มีใครอยากเป็นทุกข์อ่ะคือก็รู้สึกว่าตอนนี้เราเห็นคนรอบตัวเราสำคัญที่สุดเพราะฉะนั้นข่าวหรืออะไรเดี๋ยววันหนึ่งที่ทุกคนเข้าใจหรือได้ยินนายออกมาพูดหรืออะไรทุกคนจะเข้าใจเองว่ามันคืออะไรเพราะฉะนั้นตอนนี้เราปกป้องครอบครัวเราได้ปกป้องสิ่งใดเราก็ทำสิ่งนั้นไปก่อน
เออ อืม อ่า อืม เออ
อืม
แฟนคลับก็เป็นห่วงเรื่องแบบว่าเออมันจะกระทบความสัมพันธ์เรากับนายด้วยไหมอะไรอย่างเงี้ยกับข่าวนี้
ไม่ ไม่เลยค่ะไม่เลยค่ะความสัมพันธ์พวกหนูโอเคมากๆยิ่งเข้าใจกันมากขึ้นแล้วก็ยิ่งอยู่ข้างๆกัน
อืม อืมหลังจากนี้เฟิร์นต้องเหมือนแบบเข้าหาแม่มากขึ้นไหมลูกหลังจากเนี้ย
ใบเฟิร์นพอ
จริงๆคนก็เข้าหาแม่อยู่แล้วนะคือก็เป็นคนที่
เออหมายถึงว่าไปตลอด
แต่คนรู้สึกว่าสุดท้ายเรื่องระยะเวลาแล้วก็สเปซที่แม่สบายใจก็มีผลสุดท้ายก็ก็เมื่อไหร่ที่แม่โอเคหรืออะไรเงี้ยหนูยินดีตลอดเวลาเลยค่ะ
อืม อ่า อ่า
ใบเฟิร์นพอเมื่อวานนายให้สัมภาษณ์เนอะมันมีอะไรเปลี่ยนไปไหมคะเรื่องความสัมพันธ์เรื่องอะไรแบบเนี้ยมีมีมีได้คุยกับเขาเพิ่มเติมหรือได้คุยกับคุณแม่ไหมคะ
ยังคนไม่ได้ไม่ได้คุยเลยแต่ได้คุยกับเขาค่ะเขาก็ค่อนข้างเหนื่อยตามภาษาแต่เขาก็เป็นคนพอมาตั้งมั่นในแบบความตั้งใจดีอะไรเงี้ยมันก็ทุกอย่างมันก็จะผ่านไปได้ด้วยดี
อืม
เหมือนเมื่อวานเองเขาก็บอกว่าเขาก็เป็นเป็นแบบเป็นเป็นกังวลที่จะต้องมาตอบคำถามนักข่าวอะไรแบบเนี้ย
ผมเรื่องเออ
อืม
เออใช่ค่ะ
ในในส่วนของเราเราก็เป็นแบบนั้นด้วย
กังวลไหม
หนูจะเป็นกังวลเพราะว่าเป็นห่วงเขาซะมากกว่าแต่คนคนรู้สึกว่าคนตอบได้แล้วก็รู้สึกว่าทุกคนเข้าใจมันเป็นเรื่องที่เข้าใจได้อะค่ะ
เออ เหมือนนายเองเครียดกับเรื่องนี้
ใช่เพราะในคำตอบของเขาค่อนข้างที่จะเครียดเราก็เหมือน
อืม
ใช่ก็
คือไม่เข้าขายไม่ออกเพราะเขาเป็นคนกลาง
จริงมันมันไม่ใช่คนกลางหรอกค่ะมันคือ
มันไม่มีปัญหาเนาะ
มันไม่ได้มีปัญหาแต่ว่าอย่างที่คนพูดไปเมื่อกี้ว่าเขาเป็นคนให้เขามีกับกับแม่สองคนนะเนาะมันก็คือทั้งชีวิตของเขาเพราะฉะนั้นเขาพยายามทำทุกอย่างให้มันกระทบน้อยที่สุดอยู่แล้ว
อืม อืม อืมอืม
ก็คือเรียกว่าจะจับมือผ่านเรื่องนี้ไปด้วยกันให้ได้
ได้ค่ะได้เพราะว่ามันมันเป็นปัญหาที่มันเกิดขึ้นได้อ่ะอืม
แต่ก็แฟนคลับก็ให้กำลังใจเราด้วยนะในส่วนนี้ยังไงบ้าง
ก็ชื่นใจนะคะก็เห็นคอมเมนต์เห็นทุกอย่างเห็นความเป็นห่วงอะไรก็ขอบคุณค่ะขอบคุณจริงๆ
อืม กับคนที่เป็นห่วงเราอย่างเงี้ยที่เขามาบอกคอมเมนต์บอกว่าให้ใบเฟิร์นหนีไปให้นายปล่อยใบเฟิร์นอย่างเงี้ย
<laughs> ก็เข้าใจมันก็เป็นอย่างที่นายบอกมันก็เป็นอีกรูปแบบหนึ่งของความเป็นห่วงอะเนาะแล้วก็ก็แต่ว่าตอนนี้คนเชื่อว่าทุกคนพอได้รับรู้เรื่องราวแล้วอะไรเงี้ยคนก็คนว่าเขาก็จะเข้าใจมากขึ้น
อืม อืมมันเหมือนเป็นเขาเรียกเป็นอุปสรรคเล็กๆทำให้เราเหมือนแบบเข้มแข็งขึ้นจับมือกันแน่นขึ้นอย่างนี้ไหมลูก
หมายถึงคอมเมนต์น่ะเหรอ
เออพวกคอมเมนต์พวกข่าวหรือคนที่เข้าใจผิดไปเองอะไรเงี้ย
เออกับเรื่องเนี้ย
เออตัวเฟิร์นรู้สึกว่าเฟิร์นไม่ได้ไม่ได้ซีเรียสกับคอมเมนต์มากเนาะอาจจะแบบก็เข้าใจก็เจอมาเรื่อยๆอะไรเงี้ยวันนี้รู้สึกเข้าใจแล้วก็มองเห็นแต่ละมุมมองของแต่ละคนมากกว่าแค่นั้นเองแล้วก็ส่วนเรื่องความสัมพันธ์มันมันไม่ได้มีอะไรกระทบอยู่แล้วอะ
เออ
อย่างพอนายพูดไปแล้วเขาพูดไปแล้วมันรู้สึกสบายใจมากขึ้นนะตอนนี้ตอนนี้
อืม
เอออย่างที่บอกว่าเฟิร์นไม่ได้รู้สึกว่าเฟิร์นอึดอัดใจที่จะพูดหรือไม่พูดอะเนาะเฟิร์นเฟิร์นทุกข์ใจอย่างเดียวคือเป็นห่วงเขาไม่อยากให้เขาแบบเครียด
เฟิร์นคิดว่าสิ่งที่เราพูดกับน้องนายไปน้องนายออกมาตอบแล้วคิดว่าเรื่องมันจะจบไหมหรือว่ากลัวมันจะต่อความยาวสาวอาทิตย์
ไม่เลยค่ะไม่กลัวอะไรเลยรู้สึกว่าวันนี้ก็มามาบอกตามขั้นตอนทุกอย่างอะเนาะแล้วก็ก็รู้สึกว่าพวกเราให้เวลากันและกันอยู่แล้วมันไม่มีการจบไม่จบหรือจะต่อความยาวไม่มีอะไรหรอกมันคือระยะเวลาในการดูแลกันและกัน
แสดงว่าการที่เข้าไปคุยกับแม่หมูแม่หมูเข้าใจในความรักของเราระหว่างกับน้องนายแล้วใช่ไหม
เฟิร์นรู้ว่าแม่รักเฟิร์นแล้วแม่ก็รักนายมาตลอดจริงๆแน่นอนค่ะ
ก็คือยังรักเฟิร์นเหมือนเดิม
แต่ตอนนี้ก็เหมือนต้องให้กำลังใจมากกว่าเนอะเพราะคุณแม่ก็อยู่ใน process ต่างๆแล้ว
ใช่ ใช่ก็ขอแค่เป็นความเข้าใจเป็นความเห็นใจอะไรเงี้ยแล้วก็ให้เวลาแม่ให้มากที่สุด
เออ อืม
อย่างนี้ต้องจัด
เฟิร์นจนถึงตอนนี้หลายๆคนก็เป็นห่วงเรื่องความสัมพันธ์ของเรากับนายว่ายังจะจับมือกันต่อไปเรื่อยๆเนาะแบบไม่ไม่ไม่
ใช่ค่ะใช่ยังเหมือนเดิมเลยค่ะจริงๆแบบ
เออละคร <laughs> อ่าบอกอะไรกับแฟนๆติดตามข่าวไหมคะว่าจบแล้วเนาะเรื่องนี้ไม่มีอะไร
ก็ก็ขอบคุณเนาะขอบคุณทุกทุกความหวังดีความเป็นห่วงที่มีให้กับพวกเราเลยแล้วก็ ก็จะพยายามให้ทุกอย่างผ่านไปให้ดีที่สุดอะไรเงี้ยทุกคนก็ทำเต็มที่แล้วก็ยังยังไงก็ขอบคุณอยู่ค่ะเป็นกำลังใจที่ดีมาก
เออตัวเฟิร์นเองก็คือไม่ต้องห่วงแฟนไม่ต้องห่วงเรื่องจิตใจสภาพจิตใจอะไรยังไง
ๆสู้อะสู้สู้สู้ได้สบายค่ะ
เออ ล้มอยู่แล้วเนาะ
บอกคนที่คิดมาก
ไม่ถึงว่า
อ่า
อ่า
บอกคนบอกคนที่คิดมากหน่อยเออมโนไปเอง
อ่ะแล้วบอกคนที่เขามโนไปเองเขาแต่งเรื่องเป็นโทมยันตีไปเองเรารู้สึกยังไง
เออ
แรงมากมีอ้างอิงชื่อ
มี
ไม่หมายถึงนักเขียนนัก
เออ
อ๋ออ๋อโอเค
เขียน
มีนักเขียนเยอะนักเขียนเยอะ
ตกใจนะเมื่อกี้เสียวๆก็ก็ไม่ฟันว่ามันมันก็เป็นสิทธิของเขานะเพราะเขาไม่รับรู้นี่ว่าเรื่องมันเป็นยังไงอะไร
เออ
เออ
เงี้ยวันนี้ก็ได้ยินจากปากนายเองแล้วแล้วครอบครัวเขาก็อย่างที่เขาบอกว่ามันเซนซิทีฟจริงๆค่ะก็ก็ตามที่เขาพูดเลย
อ่ะแล้วพอเขาวิจารณ์ในด้านลบเรามีเราจะทำดำเนินการอะไรไหมหรือว่า
โอ้ไม่หรอกค่ะคนว่าทุกคนไม่รู้ว่ามันเกิดอะไรขึ้นแค่นั้นเอง
เออไม่ฟ้องหรอกเนาะ
อย่าง อย่างเรื่องนี้มันทำให้เราเห็นไหมคะว่าคนใจหรือว่ารักเราเยอะมากขึ้นเลย
รักเราเออ
อ่ะจริงๆก็พอทราบอยู่แล้วว่าเขารักพวก้เรา
โอ
อ่า
แต่ว่าแต่วันนี้ก็เห็นจริงๆก็ขอบคุณค่ะมันใจเข้าไปอีก
เออ อ่ะโอเคนะโอเค
โอเค
โอเคขอบคุณค่ะขอบคุณทุกคนครับ
ขอบคุณค่ะ
เลิศเกินเลิศเกิน
เลิศเกิน